น้อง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 ตกใจ อันเนี้ยชอบตกใจเขา กลัว หอมกันก่อนหอมกันก่อนมานี่มาใกล้ๆเอ้ยอาปากอาปาก
จมูกเพื่อน
อืม
เนี่ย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  นี่
มันสู้มันสู้
มันลุกแล้วแม่มันลุกแล้ว
เอามันไม่อยู่แล้วตัวใหญ่
เอ้ยมันเอามือตบแม่
ตบ ดังมันเป็นยังเยอะมันคือจำบ่ได้นี่ฮะ
ดูกระเถิบอยู่ไกลแม่มาก
ตัวได้ทำไม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้สูโอ้ โอ้เอายังท่านเห็นยัง เออมันกัดเสือ เอายังมึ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 ง เออเออถึงเสือเออเออเออถึงเนี่ย เอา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  ถึงน้องนะ
อย่าดันมันแรงอย่าดันมันแรงมันจะได้เข้ามาสู้
ออกมา ไปเอาน้องออกมา
โอ้เออกัดเสือเออกัดถึงเนื้อ เออเออเออ
สู้สู้สู้ สู้สู้
เอาเอาถึงน้องได้นี่ถึงน้องได้นี่ ถึงน้องได้นี่อ่ะถึงน้องได้นี่โทรศัพท์แม่ตกแตกได้นี่ บกคุ้มได้นี่ ตรวจเล็บก่อนตรวจเล็บก่อนตรวจเล็บ ตรวจเล็บเล็บ ไหนดูฟันดูฟันสวย ดูฟันสวยเออน้องมาเล่นกับน้องแล้ว นี่น้อง นี่ นี่เห็นไหมน้อง เป็นเห็นกล่อง แง่ แง่ตึกน้อง ตึกน้อง ตึกน้อง มาละหยิบจมูกด้วยนี่ หยิบจมูกด้วยนี่ เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไม่มีแรงสู้แล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว เนี่ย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  เฮ้ยยอมยัง ยอมยังยอมหรือยัง
นิ่งนิ่งเลย
ยอมยัง ดูหน้านี่
อย่างนี้อยู่นิ่งเลย ต่อสู้ไหม
ยังไม่ยอม